สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ผมจะนำเสนอสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะที่เดินดีแล้วก็ คาดว่าน่าจะเดินต่อนะครับ เพราะมี เอฟ ซี ท่านทักมาก็ว่าบวกยังไงนะครับ บวกเลขยังไงนะครับสูตรล่างตัวเดียวนะครับ ผมก็เลยจะนำเสนอ ต่อเลยครับมาดูนะครับ นะครับ เอาหลักแสนนะครับเริ่มจากสองพฤษภาเอาหลักแสนคือเก้านะครับเห็นไหมครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างที่ได้หนึ่งเจ็ดนะครับเอาเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับเจ็ดบวกกันสามครั้ง แล้วก็ บวกเก้ายี่สิบเอ็ดบวกเก้าก็เป็นสามสิบก็เอาศูนย์มานะครับเห็นไหมครับ ศูนย์ออกหกศูนย์นะครับ นะครับสิบหกพฤษภาหกเจ็ดสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ก็เอาหลักแสนคือสองนะครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างหกศูนย์ ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ หลักแสนเป็นสองก็บวกกับศูนย์ได้สองนะครับ ออกสี่สองครับ นะครับ หนึ่งมิถุนายนนะครับ ห้าสามศูนย์ ห้าเก้าสามล่างออกสี่สอง หลักแสนคือห้านะครับ หลักหน่วยล่างก็สี่สองคือเลขสอง สองบวกกันสามครั้งสองสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดก็เอาหนึ่งมานะครับหนึ่งนะครับ และงวดต่อมาออกสามหนึ่งครับ มาดูนะครับงวดที่หกมิถุนาหกเจ็ด ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ เลขล่างคือสามหนึ่ง หนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม สามบวกกับห้าก็ได้แปดนะครับ เลขล่างออกงวดจะมาออกแปดเก้าครับ ครับมาดู หนึ่งกรกฎาคมครับ หกเจ็ด สามหกเจ็ด สามสามหก นะครับ อ๋อ หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ สี่สามสี่ห้าศูนย์สามขอไปนะครับสี่สามสี่ห้าศูนย์สาม เลขล่างแปดเก้า เก้าบวกกันสามครั้งเก้าสามยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกกับสี่นะครับ เป็นสามสิบเอ็ดก็เอาหนึ่งมาได้หนึ่ง เมื่อจะมาออกสองหนึ่งครับ นะครับมาดูสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ ออกสามหกเจ็ดสามสามหก ล่างสองตัวคือสองหนึ่ง เอาท้ายท้ายเลขล่างนะครับบวกสามครั้ง ได้สาม บวกกับหลักแสนคือสามเป็นหกนะครับ ได้หก งวดต่อมาสี่หกครับ หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ด ออกสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง เลขล่างสี่หก หกบวกกันสามครั้งหกสามสิบแปดนะครับ สิบแปดบวกกับสี่เป็นยี่สิบสอง เอาสองมานะครับ ออกสองแปดนะครับ ก็ได้เฮกันไปนะครับเฮหลายงวดเลยนะครับ แล้วต่อมานะที่ผมทำไว้สิบหกสิงหาหกเจ็ด ศูนย์เก้าห้าแปดหกเจ็ด ล่างสองแปดแปดสามครั้งแปดสามยี่สี่ หลักแสนเป็นศูนย์ก็ได้ศูนย์อยู่แล้วนะครับ แปดสามยี่สี่เอาสี่มาตั้งไว้นะครับ ก็เลขที่ออกมาเห็นไหมครับ เก้าสี่นะครับนี่นะครับ หนึ่ง กันยาเก้าสี่นะครับ แล้ว เอางวดมาครับ หนึ่งกันยานะครับหกเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก ล่างออกเก้าสี่ สี่บวกกันสามครั้งสี่สามสิบสอง สิบสองบวกกับหนึ่งเป็นสิบสาม เอาสามมานะครับได้สามนะครับ งวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นะครับสามตัวเดียวล่างเลขวิ่งนะครับเต็มเต็มนะครับ นะครับออกสามเจ็ดนะครับสามเจ็ด มาดูดิครับว่า ผมซื้ออะไรลอตเตอรี่มาดูดิครับ นะครับ เจ็ดสาม ในตลาด ข้างบ้านมีเจ็ดสามก็เจ็ดสามเจ็ดสาม สามเจ็ดไม่มีก็ไปซื้อใต้ดินนะครับตัวกลับ ลอตเตอรี่ใต้ดินให้เพื่อนไปซื้อแล้วนะครับ นะครับ เจ็ดสามนะครับ นะครับ สี่เจ็ดก็มีครับสี่เจ็ดหนึ่งสามคือ เลขของผมนะครับสี่เจ็ด เพราะสี่ได้บนนะคำนวณสี่แต่ไม่มานะครับสูตรนี้ต้องพับไว้นะครับแต่สูตรหนึ่งมา คือผมมีสองสูตรนะสูตรหนึ่งเข้าสูตรหนึ่งไม่เข้านะครับ สูตรนี้ผมพับไว้แล้วนะครับ ที่ผมซื้อสี่เจ็ดนะครับหนึ่งสาม นะครับ นะครับ สี่เจ็ดนะฮะ นะครับเพราะยังไง ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเลขล่าง เราซื้อร้อยหนึ่งได้ใบเดียวนะก็สองพัน แต่ลอตเตอรี่ใต้ดินนะครับ ร้อยหนึ่งได้เจ็ดพัน ร้อยหนึ่งได้เจ็ดพันแต่แล้วก็สนับสนุนนะครับรัฐบาลเผื่อถูกรางวัลอื่นรางวัลใหญ่มีเยอะ ที่มีให้ลุ้นนะที่นี่ผมเองก็ยังไม่ได้ตรวจในรางวัลอื่นนะครับ ดูแต่เลขท้ายกับ เลขสามตัวหน้าสามตัวหลังนะครับ รางวัลอื่นยังไม่ได้ตรวจครับ เอาละครับมาดูงวดต่อไปนะครับ งวดที่ผ่านมา สิบหกกันยาหกเจ็ดออกหกศูนย์แปด หกหกสอง นะครับ เลขล่างคือสามเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกกันสามครั้งเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็มาบวกเลขหก หกหลักแสนนะครับเป็นยี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับเอาเจ็ดมาตั้งไว้นะครับ งวดหน้าเจ็ดนะครับเจ็ดอะไรนะฮะ หาเลขประกบเอานะครับหรือจะสามเจ็ดมาจะเปลี่ยนมาเป็นเจ็ดสาม ออกแบบคาดไม่ถึงนะฮะออกแบบเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึง นะครับมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ดูที่ว่าเจ็ดอะไรหรือว่าเจ็ดเก้านะ เดี๋ยวใกล้ๆวัน จะสรุปอีกทีนะครับ ตอนนี้ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับเจ็ดนะครับ เจ็ดงวดต่อไปนี้นะครับคือ หนึ่งตุลานะครับหนึ่งตุลา นะครับ อันนี้นะครับ หนึ่งกันยาออกเก้าสี่นะสิบหกกันยาอันนี้ ผมยังไม่ได้เขียนเลยนะครับ สามสิบเจ็ดนะครับ ออกสามเจ็ด อันนี้รอ รอคอหกเจ็ด นะครับ ที่ได้เจ็ดนี้นะครับ นะครับหนึ่งต่อคอ หกเจ็ด เข้ามาตลอดนะครับเข้ามาตลอด นะครับเลขวิ่งเข้าตลอดเลยนะครับสำหรับเซียนวิ่งก็ มือหนักๆก็ล่ำซ้ำกันไปเยอะแล้วครับ สองตัวก็ได้กันก็มาเยอะนะครับ นะครับนี่คือ เลขสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวเข้าติดต่อกันมานั้น ดูที่ครับกี่งวดแล้วครับอ่าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่งวดที่สิบนะครับจะมาไหมนะครับเข้ามาเก้างวดติดต่อกันแล้วนะครับ เอาละครับ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับสามนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะมีช็อตเด็ดมาให้อีกนะครับล่ำซ้ำกันไปแล้วนะครับดีใจกับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ได้เฮกันเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับล่าง เต็มๆเพราะได้สามมางวดที่แล้วนะครับผมก็บอกไปแล้วนะครับ ใน อี พี เจ็ดสิบสี่นะครับไปเปิดดูได้นะครับกดดูได้ ผมบอกเลยเจ็ดสามสามเจ็ดพระชนมายุ ในหลวงนะครับ พระชนมายุในหลวง ซื้อไว้นะครับเจ็ดสามสามเจ็ดผมบอก ใน อี พี เจ็ดสิบสี่นะครับ เจ็ดสิบสี่นะเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ นะครับ ไปไปดูได้นะครับก่อนหวยออกเขาเรียกว่าเที่ยงก่อนเที่ยงวันหวยออกคือวันที่หนึ่งเช้าเลยนะผมให้ปล่อยคลิปมานะครับ ผมบอกเลยว่าเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับก็ให้บอกบนล่างนะครับ เจ็ดสามสามเจ็ดก็คือซื้อทั้งบนทั้งล่างนะบอกว่าชนอายุในหลวง แต่เป็นเจ็ดสามเจ็ดก็คืออายุของนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ ก็ เจ็ดสามสามเจ็ดก็ต้องซื้อคูณไว้นะครับยังไงก็ได้ตังค์ใช้อยู่แล้วนะครับวิ่งสาม ก็ได้ตังค์ใช้นะครับ ลอตเตอรี่ก็ได้ตังค์ใช้นะครับทั้งลอตเตอรี่ใต้ดินบนดินนะครับ ก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวลีด้วยนะครับขอให้เฮงรวยๆกันทุกคนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ